ไปหาจอบให้หน่อยครับ
ฮะ หาจอบ
อะไรตกใจอะไรเหรอครับก็แค่หาจอบเฉยๆนะ
โอ้ยมันสิดีบ่ล่ะอินมันบ่คือได้ล่ะเฮาเฒ่าแล้วนี่ไปหาจอบ ซ้ำหาจอบซื่อๆแหม บ่เป็นหยังเดี๋ยวลุงสิจัดการให้เออภาษาหาจอบ จอบ ภาษาแค่นี้งานง่ายๆบักอินใส่คู่
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
เอ่อนี่ลุงครับ คือผมเอ่อเฮียตัวอะไรอ่ะ
ฮะ หนอ
โอ้โหกำลังคาบไก่ด้วย นี่ลุง
ไอ้หยังลูก
นี่ลุงไปคาบใบไม้ทำไมเนี่ย
เอ้าบ่ขับไปเกิดมันล้นลงมาเลอะเทอะทีเขาเก็บกวดอีกลำบาก
โอ้โหแล้วจะไปคาบไว้ทำไมล่ะครับทิ้งไปเลยครับ
ทิ้งบ่ได้ทิ้งบ่ได้มันสิเลอะเทอะพื้นเขา
โอ้โหอันนี้วางไว้นี่ก็ได้ครับ
ว่างไว้เลยบ่
ครับผม
เป็นคนเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยอืมเออนี่ลุงผมคือผมมีอะไรอยากจะให้ลุงช่วยหน่อยนะครับ
อืม ว่ามาเลยเจ้านายคุณหลานสีซอยหยัง
โอ้เจ้านายคุณหลานเลยนะครับ
<laughs>
เอ่อคือไปหาจอบให้หน่อยครับ
ฮะ หาจอบ
อะไรตกใจอะไรเหรอครับก็แค่หาจอบเฉยๆนะ
โอ้ยมันสิดีบ่ล่ะอินมันบ่คือได้ล่ะเฮาเฒ่าแล้วนี่ไปหาจอบ
ดีสิครับก็แค่หาจอบเฉยๆไปเถอะครับ
โอ้ยลุงเกรงใจเจ้านาย หลานเอ้ยอย่าให้ลุงไปเถอะลุงเกรงใจเจ้านายหลานอีหลีสาธุ
โอ้ถ้าลุงขี้เกียจแล้วก็หรือว่าเกรงใจแล้วก็เดี๋ยวผมไปหาเองก็ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยวจะสั่นซ้ำหาจอบซื่อๆแหม บ่เป็นหยังเดี๋ยวลุงสิจัดการให้เออภาษาหาจอบ
ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวผมจัดสวนต่อทางนู้นนะครับ
หาจอบ
มานายขนตามมา เนี่ยเนี่ยก็ไปไว้หนุนทางนู้น ขยับไปหน่อยขยับเข้าไปหน่อยจะได้สวยๆอีกนิดนึง โอเคแบบนั้นแหละนู่นแล้วก็ไปทำทางนู้นต่อนะ
คุณป้าครับผมเอาน้ำมาให้ครับนี่ครับ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับผมไม่ตั้งใจครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ ดีนะคะที่เอาเสื้อผ้าติดรถมา
อ๋อครับ
เดี๋ยวฉันขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะ
ครับขอโทษนะครับ โอ้โห
อ๋อนี่พี่อิน ฉันขอบคุณพี่มาก
เอออ่าฮะครับ
<laughs> ฉันจะบอกว่าฉันขอบคุณพี่มากเลยนะที่ช่วยจัดสวนหลังบ้านให้ฉันน่ะโดยที่พี่อินน่ะไม่คิดตังค์ฉันสักบาทเลย
ครับไม่เป็นไรครับคือมันใหญ่อ๋อคือไม่เป็นไรหรอกครับก็คือบ้านเรามันก็บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับอีกอย่างนะครับเราก็รู้จักกันมานานแล้วครับมีอะไรก็เรียกใช้ผมได้ครับ <laughs> แต่ว่าคุณใหม่อ่ะอย่าลืมนะครับเรื่องที่ว่าจะให้คุณปาช่วยผมเรื่องเอ่ม
อ๋อ
<laughs> นะครับที่คือว่าตอนนี้นะครับน้องชายผมนะครับ มันไม่แข็งแรงครับผมก็เลยอยากจะให้น้องชายผมนะแข็งแรงเท่ากับพี่ของมันนะครับคือ
อ๋อ
ผมเนี่ยท้อแท้กับมันมากเลยครับ
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับคุณใหม่ครับ
เออ ว่าแต่เพื่อนที่มาทำงานด้วยกันนะคะทำไมฉันไม่เห็นเลยคะวันนี้
อ๋อคนนั้นเหรอครับไม่ใช่เพื่อนหรอกครับคือเป็นลุงผมเองครับ
อ๋อ
ก็แม่ผมนะครับฝากแก ให้มาทำงานกับผมครับแกเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดครับ เมื่อกี้กำลังขุดดินครับก็เลยใช้แกไปเอาจอบครับแต่ว่าไปนานมากเลยครับสงสัยจะหาจอบไม่เจอครับ
อ๋อแกคงไม่รู้อะค่ะเดี๋ยวฉันไปตามให้ดีกว่าเนาะ
อ๋อได้ครับขอบคุณมากนะครับคุณใหม่ครับ ใจก็สู้อยู่นะแต่ทำไมมัน ตึงตึงตึง
จอบ ภาษาแค่นี้งานง่ายๆบักอินใส่คู่
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยแก เลิกดิ บ้าไอ้เนี่ยดูสิ เลิกสิได้
ป้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นอะมีเรื่องอะไร
ไอ้ตาแก่เนี่ยแอบดูฉันเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ้าวลุงทำไมทำอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนท่านผู้เจริญมันบ่แม่นจังซาน ฟังข่อยก่อนมันบ่เป็นจังซานเด้ไอ้คือว่า จริงๆน่ะผมบ่อยากแอบเบิ่งคุณป๋าหรอกแต่ว่าบักอินหลานเนี่ยนะมันใส่ผมให้มาจอบเบิงมาจอบเบิงเพราะว่าต้องเฮ็ดงานให้มันตามคำสั่งบักอินมันบอกว่าให้มาหาจอบก็เลยมาจอบเบิงนี่แหละ
นี่ลุงก็เนี่ยแสดงว่าอีพี่อินเนี่ยสั่งให้ลุงอ่ะมาทำแบบนี้เหรอ
โอ้ แมน
ก็แสดงว่าโรคจิตกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
เอะไรกันครับ เออ
ช่วยเนี่ย
เอออุ้ยเต็มมือเลย โทษโทษโทษครับโทษโทษเออนี่เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตะแก่โรคจิตนี่สิมาแอบดูฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยแล้วทำไมมันเข้ามาไม่ทันอ่ะจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าวนี่ลุงเขาดิน โอ้โห นี่ลุงทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยกูนี่คิดผิดจริงๆที่ไว้ใจแม่เอามึงมาทำงานอยู่ด้วยเนี่ย
นี่ อีพี่อิน พี่อะไม่ต้องมาโทษลุงเขาเลยนะ ฉันเนี่ยเสียใจมากเลยนะพี่รู้จักคนอย่างพี่อะฮะฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนอย่างนี้
เออ
เฮ้ยมีหน้าล่ะเนาะพี่อะถึงให้ฉันอะคุยกับปาเรื่องน้องชายของพี่มันไม่ทำงานอะฮะ
เออคือขอโทษนะครับคือผมว่ามันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกัน
ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีไม่รู้เรื่องราวอะไรแบบนี้นะ ลุงคนโรคจิตของนายอ่ะบอกหมดแล้วว่านายอ่ะเป็นคนสั่งให้มาแอบดูฉัน
เออจะบ้าเหรอครับนี่ผมจะสั่งแบบนั้นได้ไงครับนี่ลุงมันเป็นยังไงเนี่ย
เอากะตอนกูเฮ็ดเวียกอยู่นี่มึงบอกว่าให้กูอะไปหาจอบกูก็เลยเฮ็ดตามคำสั่งมึงว่าไปหาจอบกูก็เลยไปหาจอบเบิงถ้ากูปฏิเสธมึงมึงเป็นผู้เอากูมา มึงก็สิด่ากูอีกว่ากูทำงานบ่ได้กูก็เลยไปหาจอบจังคือจังมึงสั่งกูนี่ล่ะมึงสิเอาจังไหนกูก็มาเฮ็ดงานตามคำสั่งมึงเนาะ
โอ้ย บ้าตายนี่ลุงคือมันไม่ใช่จอบแบบนั้นครับคือหมายความว่าจอบขุดดินไม่ใช่ไปจอบดูเขาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนชุดอะไรอะ
เอามึงก็มาบอกว่าบักกระจกกันแล้ว
เอาก็ผมอยู่กรุงเทพโดนแล้วครับผมต้องพูดไทยครับเอ่อคือที่ไปเอาจอบที่ว่าไปขุดดินตรงนั้นไง
เอ้าแล้วทำไมไม่คุยกันให้มันรู้เรื่องล่ะฮะให้มันชัดเจนกว่านี้อ่ะ เห็นไหมเรื่องเป็นอย่างเงี้ย
คือผมต้องขอโทษคุณใหม่กับคุณปลาด้วยนะครับพอดีลุงผมมาจากต่างจังหวัดนะครับไม่เข้าใจภาษาคนในเมืองนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผมให้ลุงเขาดินอ่ะไปเอาจอบมาขุดดินตรงนู้นนะครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอาเป็นว่าหมดเรื่องแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเรื่องที่ว่าเอ่อจะให้คุณปลานะช่วยเรื่องผมนะครับ
เรื่องน้องชายของนายที่ไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยทำงานอ่ะเหรอ
ครับ พูดตรงเลยนะครับ
พอเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยฉันชักไม่มั่นใจแล้วแหละ ฉันขอคิดดูก่อนละกัน ไปใหม่พาฉันไปดูบนบ้านดีกว่า
ไปจ้ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับคุณใหม่คุณปลาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
เอา เดี๋ยวอินซอยลูกก่อนได้บ่
ถามอะไรลุงนี่เป็นพวกลุงคนเดียวเลยนะที่ทำให้น้องชายผมเนี่ยมันไม่ได้ลุกขึ้นมาเห็นเดือนเห็นตะวันกับเขาเลยเนี่ย
โอ้ยภาษาเลี้ยงซ้ำนี่เองเป็นหยังคือบ่บอกลุงลุงซอยได้
อืมช่วยยังไง
นี่เด้ DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัดบ่ว่าสิตื่นสายบ่มีแห้งเลี้ยวแรงบ่มีสามารถซอยได้ให้มีพลังสู่เวียกสู่งาน
ไหน ดูอ่านเดี๋ยวดิ
ย่ามไหนล่ะ
อ๋อมันก็นานแล้วลุง
ว่าย่ามไหนสิพากูไปโรงพยาบาล
อ๋อลืมข่าวครับ เอ่อ DBMP ดับเบิ้ลแม็กครับไม่ว่าจะตื่นสวยเบิดแห้งแห้งต่อเนื่องบ่ได้
ว่าจะตื่นสวยเมดแห้งทำงานต่อเนื่องบ่ได้
DBMP
DBMP ดับเบิลแม็กพัดสามารถซอยคุณได้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ขอลองหน่อยนะ
ขอลองเลยนะ
ฮะ เออคือ เอาเอาไปซะแล้วกูโกรธ
เอาเออโอ้ย
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง